สวัสดีค่ะพี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ แปด นะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวัน ศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงินสีครามนั่นเองค่ะวันนี้ขออนุญาตนะคะไม่เห็นหน้าหนึ่งวันเนาะป้าหมอมีภารกิจก็เลยรีบๆยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวนะคะพี่น้องนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็จะลงคลิปเร็วหน่อยให้กับพี่น้องนะคะพี่น้องนะไม่เป็นไรเอาละ เป็นไงมั่งคะพี่น้องคะก็คงจะเริ่มปรับตัวได้และคงจะสบายดีทุกผู้ทุกนามนะคะอย่างที่ว่าเราจะต้องสู้นะคะและก็ไม่ยอมจำนนแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะให้ดีที่สุดนะคะดูแลทั้งร่างกายและก็จิตใจของพี่น้องเองนะคะเอาเป็นแบบนั้นกันนะคะทุกคนเป็นเหมือนกันหมดค่ะเอาละ เพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้ จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะพี่น้องนะ พี่น้องวันอาทิตย์ อ่ามาดูกันค่ะเป็นแนวทางในการใช้เดิมนะคะพี่น้องค่ะ
ชีวิตประจำวัน
อ่ามาดูไพ่ใบแรกนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะไพ่ ขึ้นออกมาว่าเก้า เก้าดาบนะคะแล้วก็ ราชาเอ่อราชินีถือไม้เท้า แล้วก็เจ็ดเหรียญทำนายโดยรวมค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังคงที่จะ วิตกกังวลและก็ตึงเครียดอยู่นะคะที่ผ่านมาเนาะสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องให้พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังหน่อยนึงนะคะลดความวิตกกังวลลงได้แล้วนะคะแล้วก็คิดการอะไรก็ลุยๆลงมือทำได้เลยเนาะเนื่องจากว่าณขณะนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะคะส่วนในเรื่องการงานก็ยังคงที่จะ ทำงานและก็กิจการก็คงจะดำเนินการนะคะยังไม่มีปัญหาอุปสรรคเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของเรื่องของการเงินนะเมื่องานมาปั๊บเนี่ยการเงินก็อยู่ในช่วงขาขึ้นละนะคะสำหรับเจ็ดเหรียญนี้นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ไม่น่าที่จะเป็นห่วงอะไรมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษว่าชัดตริกนะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะมีความรู้สึกว่า ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยมีการทำพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือประมาณอะไรนี่นะคะป้าหมอคิดว่าสำหรับไพ่ตัวนี้พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องนะ สำหรับชัดตริกและก็พี่น้องวันอาทิตย์พยายามที่จะปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้เกิดการสมดุลละนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็จะได้ไม่ ไม่วิตก กังวลมากนักนะคะ อันนี้มาดูเลขนำโชคนะคะ พี่น้องนะ มีเลขเก้า มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ด แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขเก้า มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ด แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์จ้า เอาละต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์ขอเสียงขอเสียงนะคะ ใบแรก อ่า เออร์มิดใบที่สองนะคะ สองไม้เท้า อืม เออร์มิด สองไม้เท้า อ่า นะคะ และก็ หกไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็พยายามปล่อยวาง นะคะ แล้วก็ปรับอะไรนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้เกิดการสมดุลนะคะ แล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศาสนานะเริ่มที่จะ ปรับตัวเองได้แล้วในหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนาะเรื่องของการงานกิจการก็คงเป็นปกติ และก็บางท่านก็ออกเดินทางนะคะ กลับ ถิ่นฐานที่เราได้ทำกิจการหรือทำงาน นะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับข่าวดีข่าวที่เรารอคอยอยู่นะคะ พี่น้องนะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษเวอร์ดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีและค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ละต่อไปนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์กลับมาหาพี่น้องวันจันทร์เช่นเดิมนะคะ ทั้งเรื่องของการงานกิจการและก็เรื่องของบริวารและก็เรื่องอื่นๆนะคะ พี่น้องนะเริ่มตั้งดีขึ้นสำหรับพี่น้องวันจันทร์มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขเก้ามีเลขสองมีเลขหกมีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขเก้ามีเลขสองมีเลขหกมีเลขหนึ่งนะคะ พี่น้องวันจันทร์จ้าต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้าง สำหรับพี่น้องวันอังคารนะขออนุญาตจับไพ่แทน ใบแรกนะ Temperance นะคะ ใบที่สองห้าถ้วย ใบที่สาม จะเป็นราชาไม้เท้านะคะ พี่น้องนะทำนายกันค่ะโดยรวมเนาะพี่น้องวันอังคารก็พยายามปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดการสมดุลสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะว่าจะจัดที่หลับที่นอนบ้านช่องที่สำนักงานนะคะ ที่ทำงานอะไรเนี่ยนะคะ ปรับเปลี่ยนโยกย้าย ซึ่งอาจจะเป็นการแก้เคล็ดว่าเมื่อปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็ มีความรู้สึกว่าคิดย้อนหลังยังวิตกกังวลคิดถึงคนรักนะคะเอาละคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอันนี้ก็ให้พยายามค่ะพี่น้องค่ะอย่าไปคิดมันเนาะคิดณปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็คิดล่วงหน้าหน่อยนึงนะคะวางแผนเข้าแล้วก็ดำเนินการนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เรื่องของการงานนะคะเรื่องของภารกิจอะไรต่างๆนั้นพี่น้องวันอังคารสำเร็จกิจนะคะโดยราชาไม้เท้านะเพราะฉะนั้นยังคงที่จะตอบโจทย์นะคะในเรื่องของการงานและกิจการ ส่วน ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะให้ลดในเรื่องของความวิตกกังวลนะ The Moon คือความวิตกกังวลนะคะวิตกกังวลครุ่นคิดความลังเลสงสัยความไม่แน่นอนทั้งหมดก็คือไพ่ตัวนี้แล้วก็รวมถึงว่าสุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะพี่น้องนะพี่น้องวันอังคารเนาะลดหน่อยหนึ่งในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับไพ่ตัวนี้มาดู เลขนำโชคนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขห้า มีเลขแปดนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขห้ามีเลขแปดนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้าง สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนนะคะมาดูกันน้องวันพุธกลางวันไพ่ใบแรกเลยชัตริกนะคะใบที่สองสองเหรียญนะคะ
พี่ค่ะ
ใบที่สามก็จะเป็นหนึ่งเหรียญโตๆเอาละมาทำนายค่ะโดยรวมแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยดีนะคะเกิดการสมถะสมดุลละนะปรับ นะในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเนาะมีการหมุนเงินค่ะแต่พยายามที่จะประหยัดอดออมนะคะให้เกิดเป็นตาชั่งทั้งในเรื่องของรายรับและก็รายจ่ายอันนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าโชว์เฉพาะเรื่องเงินอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปการเงินเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะหนึ่งเหรียญโตๆนั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินก็แล้วแต่นะนี่ทรัพย์สินนะตอบโจทย์นะคะแล้วก็โชคลาภแบบฟุกๆเข้ามาง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเตรียมรอได้เลยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า จะมีบริวารคนรักนะคะลูกๆหลานๆคนในครอบครัวยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยท่านไหนที่ยังไม่มีคนรักนะคะยังไม่มีครอบครัวมีความรู้สึกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเราจะเจอคนที่ใช่นะคะอย่างเร่งด่วนนะก็เรียกว่ามีปิ๊งปิ๊งปังปังเลยนะคะพี่น้องค่ะเอาเป็นแบบนั้นกันเนี่ยป้าหมอก็ยินดีด้วยนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ อ่าดีโดยรวมแล้วเริ่มดีแล้วนะคะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขหกนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขหกนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนยำค่ะ
มาดูกัน
อ่าไพ่ใบแรกก็จะเป็น The Moon อ่า นะคะ ใบที่สองก็จะเป็น อ่าอัศวินไม้เท้าใบที่สามก็จะเป็นสี่ สี่ไม้เท้านะคะ ก่อนหน้านี้พี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยจะโอเคเนาะแต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะมีพลังขึ้นมีไฟนะนะสังเกตดูเนาะอัศวินไม้เท้าไปแล้วนะคะออกเดินทางทำงานทำภารกิจนะคะแล้วก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยโชคดีในเรื่องของการงานนะคะโชคดีในเรื่องของบริวารคนรักคนในครอบครัวให้การสนับสนุนช่วยเหลือก็คือสี่ไม้เท้านะคะสองใบนี้นะคะถือว่ากิจการและการงานดีขึ้นนะคะมีเป้าหมายชัดเจนและก็ลงมือทำนะคะสำหรับเรื่องของกิจการและการงานนะออกเดินทางไปละค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะทักพิเศษว่า The Sun เอาละพี่น้องวัน พุธกลางวันพบทางออกทางสว่างหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดเออพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะพบทางออกทางสว่างนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจัญไรไม่มีนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ใบนี้สรุปดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนนะเริ่มตั้งดีมาหลายเที่ยวแล้วเที่ยวนี้ดีดีสุดๆล่ะลดในเรื่องความวิตกกังวลนะคะเอามามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขหนึ่ง เอ่อมีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขสี่มีเลขเก้านะคะมีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขสี่มีเลขเก้านะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนนะจ๊ะดูกันนะยังคงดีอยู่หรือเปล่าพี่น้องนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นดีจังนะคะอ่า
มานะ
มีขึ้นเจ็ด เจ็ด เจ็ดดาบนะคะแล้วก็สตริงแล้วก็สิบดาบนะ เอ่อรู้สึกว่าทักไม่ค่อยดีนะคะสำหรับไพ่ตัวนี้นั้นตัวตนก็บอกว่าพี่น้องวันพุธ เออพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ย ยังคงมีในลักษณะว่า มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องนั้นยังคงที่จะแบกภาระเอาไว้คนเดียวนะและก็ไม่ยอมบอกใครอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นในไพ่เจ็ดดาบนั้นป้าหมออยากจะ เตือนหรือเตือนสติบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรา เก็บ ออมเก็บอำเอาไว้แล้วเนี่ย แล้วมันทำให้ตัวเองเดือดร้อนหนักนะคะหาทางออกไม่ได้เนี่ยก็อยากจะให้บอกบริวารใกล้ชิดคนรักนะคะเขาสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้สำหรับไพ่เจ็ดดาบนะถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราจะหนักอยู่คนเดียวนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะมันไม่ค่อยโอเคตอบโจทย์ค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็พยายามนะคะมีความอดทนนะขยันพยายามที่จะแก้ปัญหาแล้วก็สำเร็จนะคะพี่น้องนะสำหรับสิบดาบนั้นว่าหมอจะทำนายบอกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีดีมาหลายเที่ยวแล้วและก็คิดว่าต่อไปก็คงจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจัญไรไม่มีแค่เคล็ดให้นะคะแล้วก็ถ้าจะทำนายไปในลักษณะ ว่าไม่ค่อยที่จะโอเคหน่อยก็คือพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ย อาจจะ เสียคนรัก นะคะหรือไม่ก็ไปร่วมงานขาวดำกับบริวารนะคะ ญาติสนิทมิตรสหายหรืออย่างไรนะอันนี้อันนี้ในลักษณะว่าเราบริวารของเรานั้นค่อนข้างที่จะเคราะห์ร้ายนะคะอืมอย่างนี้นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้องนะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะทักพิเศษว่าเอาละพยายามปรับนะคะปรับเปลี่ยนโยกย้าย ต่างๆสิ่งต่างๆนั้นให้ดีขึ้นคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอย่างนี้นะเทมเมอเรนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มที่จะดีจริงๆด้วยนะคะพี่น้องนะสำหรับวันพฤหัสบดีนะอย่างนี้นะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินเนาะยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีดวงจะเปิดแบบไหนก็แล้วแต่เรื่องการเงินต้องระมัดระวังค่ะมันยังไม่นิ่งนะคะสำหรับไพ่เทมเมอเรนค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเจ็ดมีเลขแปด มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ดมีเลขแปด มีเลข หนึ่งแล้วก็มีเลขศูนย์นะคะมีเลขเจ็ดมีเลขแปดมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ
ไปมาดูดีค่ะ
สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ เอาละ ใบแรกก็จะเป็น โอ้ดีจังนะคะใบแรกก็จะเป็นเก้าเหรียญใบที่สองก็เป็นสาม ถ้วยใบที่สามก็จะเป็นสิบ ไม้เท้านะคะมาทำนายกันค่ะดีจังก่อนหน้านี้พี่น้องวันศุกร์อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินเนาะ นะคะมีเงินก้อนเข้ามาหรือใครยังไม่ได้เงินก้อนก็จะได้เงินก้อนละสำหรับเก้าเหรียญนะคะได้แน่นอนชัวร์ๆเนาะในวันพรุ่งนี้ก็จะเจอข่าวดีนะคะอ่าอย่างนี้นะ มีความรู้สึกว่าเจอข่าวดีเจอคำตอบที่ดีนะคะบริวารเกื้อหนุนนะคนรักช่วยเหลือนะสำหรับสามถ้วยนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยใครที่เลื่อนในลักษณะของการมงคลสมรสไปก็อาจจะมีการเจรจาแล้วก็คุยตกลงนัดหมายกันใหม่ คือลักษณะของสามถ้วยนะก็คือโชคดีในเรื่องของเอ่อครอบครัวคนรักนั่นเองได้ฉลองมงคลสมรสประมาณนี้นะคะแล้วก็สิบไม้เท้าพี่น้องวันศุกร์ยังคงสู้ไม่ถอยนะคะ ในภาระที่รับผิดชอบอยู่ณขณะนี้เนี่ยคิดว่าพี่น้องวันศุกร์นั้นเอาไหวเอาอยู่เอารอดแน่นอนนะคะสำหรับสิบไม้เท้านะสู้ไหวสู้เว้ยนี่ก็คือไพ่ตัวนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องเรื่องอะไรนะสำเร็จกิจทุกอย่างค่ะด้วย พระสังฆราชนะมีการวางแผนมีการหาความรู้ใส่ตนเองมีการฝึกอบรมนะคะมีการพัฒนาตนเองคือพี่น้องวันศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันศุกร์อะ ดวงเปิดหมดเลยนะคะดีหมดเลยนะคะต่อไปนี้นะเพราะนั้นไม่น่าเป็นห่วงละต่อไปนี้ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเก้ามีเลขสามมีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์มีเลขเก้ามีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์ค่ะพี่น้องวันศุกร์ดีจังค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้น มีมาทำนายกันค่ะมีไพ่ใบแรกเลยนะจ๊ะหนึ่ง
ไหนว่า
ฮะหนึ่งไม้เท้าแล้วก็สิบ ถ้วยแล้วก็ อ่า อันนี้ก็เป็นราชินีดาบนะคะมาทำนายกันค่ะ เอาละพี่น้องวันเสาร์นั้นเริ่มที่จะเริ่มต้นกิจการงานใหม่นะนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีบริวาร เกื้อหนุนคนรักให้การช่วยเหลือนะคะนี่ติดต่อประสานงานอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้นั้นสำเร็จสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง นะคะอย่าใจร้อนเนาะอย่าโลภมากนะอย่าใช้พลังเยอะนะอย่าใช้อำนาจนะคะอันนี้นะเพราะว่าเราอาจจะขอความช่วยเหลือเขาเราจะให้ได้ดังใจ นะ ทุกอย่างไม่ได้นะคะพี่น้องวันเสาร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้เนี่ย นะสำเร็จกิจนะนะโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะแต่เราจะใจร้อนใจด่วนเนี่ยนะคะแล้วก็เอาแต่ใจเนี่ยไม่ได้นะคะอันนี้เตือนเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องวันเสาร์ค่ะดีค่ะสำเร็จค่ะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าชีวิตเปลี่ยนหลักค่ะต่อไปนี้เนาะโชคดีในเรื่องของ ทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกหน้าที่การงานพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดคือ Wheel of Fortune นะคะพี่น้องวันเสาร์นะด้วยความที่เรามุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก่อนหน้านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในไพ่ตัวนี้ก็คือปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันเสาร์เร็วๆนี้ตอบโจทย์ทุกเรื่องค่ะบริวารเกื้อหนุนค่ะพี่น้องวันเสาร์ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะดีจังค่ะค่ะเพราะฉะนั้น
ป้าหมอขออวยพร
พี่น้องของป้าหมอทุกแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเช่นเดิมนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะจ๊ะพี่น้องจ้าจ้าสวัสดีจ้า